น้ำตกห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังงามเลยนะครับกำลังพอดีเล่นครับ นี่คือน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ